สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปข้างนอกนะครับพอดีจะไปข้างนอกบ้านนะครับ แล้วผมได้แต่งตัวแนวสไตล์ยุทธวิธีนะครับ วันนี้ได้ใส่กางเกง ไอ เอ็กซ์ แปด นะครับเนี่ยนะครับเกงแบบนี้นะครับผ้ายืดลุกนั่งสบายนะครับเนี่ยเป็นผ้ายืดนะครับเห็นอย่างนี้นะครับ ผมเองเป็นคนไม่ชอบใส่กระเป๋าไม่ไม่ชอบคาดกระเป๋าไม่ชอบพกกระเป๋ามันมันเกะกะครับ แต่ผมมีสัมภาระเยอะมากนะครับนี่นะครับสัมภาระแบบโทรศัพท์สองกระเป๋าสอง power bank หนึ่งปากกากุญแจรถนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดทดลองให้ดูนะครับว่าผมจะพกอย่างนี้ได้ไงครับ โดยการใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาใส่ดูหนึ่งกุญแจรถนะครับผมจะเหน็บตรงนี้นะครับเหน็บได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับสองนี่ปากกานะครับก็มีช่องเหน็บปากกาตรงนี้นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นช่องเหน็บปากกาแยกกับกระเป๋าใหญ่นะครับ แยกกับกระเป๋าหน้าเป็นช่องเหน็บปากกา เหน็บอุปกรณ์ทางยุทธวิธีอะไรได้หมดนะครับสำหรับใครที่มีแบบอุปกรณ์นะครับนี่ กระเป๋าตังค์นะครับ ใส่นี่ได้เลยนะข้างในกระเป๋าเนี่ยเขามีกระเป๋าเล็กด้านในหนึ่งช่องครับ ใส่กุญแจรถแบบนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับ กระเป๋าตังค์อีกหนึ่งอันนะครับ นี่ครับ power bank นะครับ โทรศัพท์นะครับ นี่รูดง่ายๆนะครับ กระเป๋าเขาข้อดีคือเขารูดง่ายนะครับ นี่นะครับ แล้วก็โทรศัพท์อีกเครื่องนะครับ ผมจะไว้ด้านหน้าแล้วกันนะครับ นี่จบแล้วผมไม่ต้องมีกระเป๋าแล้ว จบสบายคล่องตัวมากเนี่ย ผมนั่งให้ดูเลย นี่ นั่งให้ดูเลย นั่งให้ดูเลยนะครับ เนี่ย สบายมากเนี่ยครับเรียบๆแบบนี้ด้วย ใครที่ชอบแต่งตัวแนวนี้ไม่อยากพกกระเป๋าสะพายกระเป๋าคาดเอวผมแนะนำเกงตัวนี้เลยนะครับ กางเกงยุทธวิธี ไอ เอ็กซ์ แปด นะครับ รุ่นผ้าหนาผ้ายืด แล้วก็เป็นกระเป๋าซิปแบบนี้นะครับ เวลารูดเนี่ย มีตัวจับรูดง่ายๆ มีที่ห้อยพวงกุญแจตรงนี้นะครับ ซึ่งใครสนใจกดได้ที่ตะกร้าซ้ายมือตรงนี้นะครับ เน้นย้ำร้านนี้ส่งจากไทย ส่งทั่วไทยส่งตรงปก ผมการันตีว่าตรงปกเพราะว่าผมใช้เองรีวิวเองครับ กางเกงยุทธวิธี ไอ เอ็กซ์ แปด ตัวนี้ผ้ายืดผ้าหนาใส่สบาย กดได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ